คุณผู้ชมครับหลังจากสโมสรเมืองทองเดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชียจากสนามบินดอนเมืองนะครับมาที่สนามบินหาดใหญ่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะฮะก็มีแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะครับที่ตามมาขอถ่ายรูปเหล่าขุนพลกิเลนผยองนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมแวะไปพูดคุยกับน้องๆกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าทำไมถึงชอบสโมสรเมืองทองกันนะครับ
อ๋อได้ครับ
สวัสดีครับอันนี้เป็นแฟนคลับเมืองทอง
อ๋อ หนูเป็นแฟนคลับเมืองทองค่ะ
ครับไม่เป็นไรยืนอยู่ด้วยกัน วันนี้มารอรับนักบอลเมืองทอง
ใช่ค่ะ
รู้ได้ไงว่ามาวันนี้ไฟนี้
อ๋อ หนูเห็นไฟท์แข่งกับสตูลค่ะ แล้วก็
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะมาลงที่สนามบินหาดใหญ่วันนี้
<laughs> เดาล้วนๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดค่ะ
มีชอบใครในทีมเมืองทองครับ
เอ่อ ถ้าตอนนี้ก็ชอบพี่เคนพิชา
พี่เคนพิชา
แล้วก็พี่ฟรองก์ค่ะ
พี่ฟ้องปรเมศใช่ไหมฮะเมื่อกี้เจอพี่ฟ้องไปแล้วเนาะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวกำลังรอเจอพี่เคนพิชา ทำไมถึงชอบพี่เคน
อืม หนูติดตามพี่เคนมา ตั้งแต่อยู่สมุทรปราการแล้วด้วย
อ๋อครับแล้ววันพรุ่งนี้จะไปเชียร์ที่สนามไหม
พรุ่งนี้ไปไม่ได้ค่ะ หนูมีทำงาน
อ๋อก็เลยมาเจอตอนนี้ดีกว่า
ใช่
อ่านะฮะอย่างน้อยก็ยังได้เจอนะ แล้วเคยขึ้นไปเชียร์ข้างบนที่เมืองทองไหม
ยัง
ยังเลย
ใช่
แล้วเคยเจอพี่ชาตัวจริงยัง
ยังเลยค่ะ
ก็ยังเลยด้วยโอเคเดี๋ยวจะได้เจอนะครับ <laughs> คนอื่นนะ
เดี๋ยวตามมาครับ
อ่าเดี๋ยวตามมา เห็นเขาบอกว่ารอปิยณัฐทอดสนิทเหรอ เขาประกาศออกมาเหรอ
ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ทายถูกเองได้ของสิ่งนี้ไปถ้าถ่ายผิดเองโดนตบ
ได้ไอ้นี่
ได้อะไรได้อะไร
เปลือกไอ้นี่
อ่าถ่ายว่า
เปลือกหลอด
ได้เปลือกโอเคได้เหรียญอ้าวนี่ อืม
<laughs>
อะไรพี่
พี่บอกพี่พูดภาษาใต้ได้
ทำไมทำไมพี่
พี่ก็บอกว่า
ไหนโชว์พูดภาษาใต้ดิ
เออพูดภาษาใต้พูดภาษาใต้ดิ
ไหน ใคร
พูดดิเองอะ
ผมเหรอ่ะ
พูดได้ปะ
ไม่ได้
พี่พูดได้
ไหนพี่
ภาษาใต้ นี่เป็นไง โอ้เฉียบเป็นไงเป็นไง
เออ เชียร์
เฉียบป่ะเฉียบป่ะ
เฉียบ
ผ่านไหมมุกนี้
ขอ
ให้สามเฉียบเลยพี่เท่
ขอขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อยให้นิ้วหน่อยให้นิ้วหน่อยให้ดีๆนะมึงโดนกูนะให้ดีๆนะเอาเอาเอาดิเอาดิให้นิ้วหน่อยเร็วเร็วยกนิ้วให้กล้องหน่อย
มุกนี้ถือว่าเฉียบ
เอ อผ่านไหมผ่านไหม อ๋อโอเค อยู่ด้วยกันได้
และหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมขุนพลกิเลนผยองของเราจะเดินทางโดยรถบัสจากสนามบินหาดใหญ่เนี่ยไปจังหวัดสตูลอีกประมาณสักสองชั่วโมงด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ก็เรียกว่านั่งเครื่องเนี่ยใกล้กว่าเดินทางโดยรถบัสซะอีกนะครับ <laughs> เมื่อเดินทางมาถึงทางโรงแรมที่พักนะครับทางสตาฟทีมงานนะครับโค้ชมิลอสโจสิกโค้ชอุทัยบุญเหมาะนะครับก็ให้โค้ชพีนะฮะโค้ชฟิตเนสเนี่ยพานักเตะกิเลนผยองของเรามายืดคลายกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าทุกคนตื่นแต่เช้าแล้วก็เดินทางแต่เช้าไปที่สนามบินใช้เวลาที่สนามบิน สองถึงสาม ชั่วโมงนะฮะก่อนที่จะนั่งเครื่องอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มาเดินทางโดยรถบัสอีกสองชั่วโมงกว่าๆก็เรียกว่าอาจจะล้าจากการเดินทางพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเดินทางมาถึงโรงแรมที่พักก็ยืดเส้นยืดสายกันสักนิดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะฮะ เสื้อสวยว่ะ หลังจากนั้นขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะแยกย้ายกันรับประทานอาหารแล้วก็ให้ทีมแพทย์ดูแลฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองนะครับใครที่มีอาการล้าก็ให้ทีมแพทย์ดูแลหรือใครมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยให้ทีมสตาฟทีมแพทย์ดูแลอย่างละเอียดนะครับเพราะพรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญของสโมสรเมืองทองของเราด้วยเช่นกันนะครับกับฟุตบอลลีกครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เราจะบุกเยือน พี ที สตูลในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ
กินข้าว ไป เย้